สำหรับวันนี้เนี่ยตังอยากจะแนะนำหนังที่ตังติดแบบ top 5 ในชีวิตตังเลยนะ ตังชอบหนังเรื่องนี้หรือว่าหนังแฟรนไชส์นี้มากๆครับผม เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็คือหนังเรื่อง Final Destination นั่นเองครับ
เฮ้ย
คุณฟาโรห์เคยดูไหม
ผมเป็นแฟนเรื่องนี้ทุกภาคเลยรอดจากความตายแล้วก็โดนความตายไล่ล่า
แต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันมีใครที่แบบโกงความตายกลับมาได้จริง ๆ หรือเปล่าหรือว่าเป็นเคสที่แบบเหมือนในหนังโกงความตายมาปุ๊บสุดท้ายถูกความตายไล่ตามทันอยู่ดี
อืม
เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าเจสสิก้ากราวีเจสสิก้าเนี่ยได้เข้าไปพัวพันกับเหตุกราดยิง แล้วเธอรู้สึกว่าถ้าเธอออกมาจากห้างช้ากว่านี้ประมาณ 3 นาที เธอน่าจะตกอยู่ในเหตุการณ์กราดยิงครับ ชายคนที่ตังกำลังจะพูดถึงเนี่ยเขามีชื่อว่าฟานซีลักครับผม ฟานเนี่ยเขาได้รับฉายานะครับว่าเขาเนี่ยเป็นชายที่แบบ luckiest man in the world เลย โชคดีที่สุดในโลก ชายคนเนี้เขารอดชีวิต 7 ครั้งครับผม